ผมก็จะมาเล่นโซนพีสไตล์ครับผม พอเคลลี่ โหดังเกิน เพื่อนไม่มีว่ะ เดี๋ยวเขาไปเล่นคนเดียวนะ ฝึกกันหัว อันนี้ก็จะมาเล่นปืนดีเซอร์ ตัดออกนะ หวัดดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมดี หวัดดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะครับผมฝึกยิงหัว
คอนเทนต์
เดี๋ยวผมไปเลือกปืนแป๊บนึง เป็น แรงใจช่วยผมด้วยนะว่าจะเล่นเก่งไหม ผมก็เล่นไม่เป็นนะเพิ่งโหลดมา โอเคเพื่อนๆ เจอกันในเกมครับผม ไอ้เหี้ยมันไกลนะเลย
เดี๋ยวกูตัดเอง
โอ้ มีนกบินตามด้วยทุกคนน่านกของหาย เขาหัว
ระวังมันพูดด้วยดิ
โอ้
มันจะเทนภาคอะ
ห้ามด่านี่ว่ะ โอเคครับผมจังหวะนี้เข้าหัวไปแล้วครับผม เข้าหัวไหมเข้าหัวไหมเข้าหัวไหม หัวไหมไม่หัวนะครับ หัวไหม หัวไหม
ตั้งไอ้ ภาค ไอ้ฝึกพูด
เด็กชายคนนั้นยังง้อยเงาในมือเขามีเน็ตหรือนั่นหรือได้ จังหวะนี้จังหวะนี้ ทำไมต้องจังหวะด้วยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้เน็ตเน็ต ไปยิงกูไปยิงกู มาแล้วมันมาแล้ว โป้งเอาหัวไปดิเอาหัวไปดิ
เคยดูป่ะ
ลืมละไม่ค่อยดู
ดูได้ก็ได้
เอาหัว เล่นไม่ค่อยเป็นเลยเพื่อนๆ โอ้เล่นไม่ค่อยเป็นเลย ไม่เข้าหัวเลย ไปดีกว่ามันมาแล้ว มาเล่นด้วยกันได้ครับทุกคนทุกคนเลย
บอกวิธีการหามุมมุมไหนเล่นง่ายเล่นยาก
รอแล้วรอแล้ว ผมรู้
มุมไหนดีมุมไหนไม่ดีพูดไปด้วย
โป้งเข้าหัว โป้งปังโป้ง นะครับ โอ้ยที่ปืน ยังไม่เป็นเลยเหมือนบอทเลย 16 นาทีละ โอ้นี่ไม่ทัน ดูการตั้งค่าได้ทุกคน ดูการตั้งค่าได้ อาจจะเป็นแนวทางนะฮะ โอ้ยสิ ชอบอัดตัวเวน ไม่อยากพูดมากเจ็บคอ หัวทองแล้วเจอกู ไปดู ไอเวนเก่งมากมั้ง
พูดดังๆ
หัวหรือเปล่าหัวหรือเปล่า หัวหรือเปล่า ไม่มาดิหัว หัวไปสิ
อือหือแต่
กดแม่นอะ
งัดหัวงัดหัวแต่ภาคนี้
ไม่โดน
เหมือนเชียร์มวยอะ
เออ
อยู่ในเอื้อยอยู่ในเอื้อยโอ้โห
เป็นไงเป็นยังไง ถึงกับแอดมาไม่รับด้วยยิง นะเป็นไงเขาหัวก็ เขาง่ายเกิน โปรหรือเปล่า เขาแต่หัว กลางอากาศไปดีกลางอากาศไปดี กลางอากาศไปดี เอากี่หัวดี ผิดปืนผิดปืน อย่านิ่งบอกเลย อย่านิ่งอย่านิ่งขอร้อง ไปไหนไปไหนโอ้ย อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ เขาหัวดีเขาหัวไปดี แตกหนึ่ง มาลี ดังเพราะคำนี้แหละ
ภาคเยอะ
งัดหัวไปดิไม่โดนไม่โดนหัวไม่โดนหัว ระเบิด ที่จะตายได้สัตว์เล่นระเบิดเหรอ หัวเปล่าหัวเปล่า หัวดี
อือหือ
หัวไปดีหัวไปดี ไอ้เหี้ย หัวไปดี414ไงไง เอาป่ะเอาป่ะ หัว หัว
อือหือ
แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนอีเคลลี่ อีเคลลี่ทำไรอีเคลลี่ทำไร มา หนีหนีอะหนีอะ ตายไปแล้ว หัว
โอ้โห
อยู่ไหนเสียงอยู่แถวนี้เสียงอยู่แถวนี้อ่ะ หัวเปล่าหัวเปล่า หัว ผมไม่โดนสักเม็ดสักเม็ดเลย เออเขาหัวไปดี หัวไปไหนหมดหัวไปไหนหมดหัวไปไหนหมด โอ้ อืม อืมไอ้สัตว์เอาคืนมั่งข้อคืนมั่ง เป็นไง
จบอะ
นานนะเป็นชั่วโมงนะ หัว
เล่นนายช็อตยิง
เดี๋ยวขอหัวอีกสักตัวละกัน แตก โอเคครับผม พอแล้วเบื่อแล้ว เล่นไม่ค่อยเป็นเลย
พูดถึงวิธี
วิธีการนั้นหัวก็ง่ายๆไปดูใน YouTube ช่องอื่นเอา คุณเล่นเดี๋ยวผมสอน
วันนี้เราก็มาฝึกเพียงเท่านี้
นี่
ก็ลาไปก่อน
ดู
อะไร
ต้องดูนี้ก่อนต้นเสานี้นะ หัวคนอยู่ระยะนี้ต้นเสาอยู่นี้ นี่นะลากลงลากขึ้นปั๊บขึ้นยังไงก็เข้าหัวแน่นอนจริงๆตอนแรกผมก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกเห็นป่ะมันจะเข้าหัว เอาเป้าไว้บนหัว ต้องเอาเป้าไว้บนหัว เอาไว้บนหัวลากลงลากขึ้นนั่นแหละเข้าหัวเต็มๆแต่มันต้องดูจังหวะด้วย นะ ลูกซองก็งัดยังไม่ค่อยเป็นเลย
สรุปเลย
โอเควันนี้ก็ มาเล่น Desert งัดหัวเล่นๆนี่เฉย
ตายปุ๊บแล้วก็พูดสรุปจบ ฝากติดตาม
โอเคตายละ ตายแล้วโอเค ถ้าอยากดูคลิปต่อไปก็ติดตามไว้นะกดกระดิ่งด้วย
กดออกให้
โอเคไปแล้ว
ใครที่สนใจก็ไปฝึกเอาทีนี้พูดตรงนี้
Goodbye
ใครที่สนใจก็ไปฝึกเอาอย่างนี้ กดออกนั่นก่อน แล้วก็พูดว่าอะไรกดออกกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ใครที่ยังงัดหัวไม่ขึ้นก็ฝึกครับผม มันฝึกได้เสมอ ลองฝึกกันดู มันจะทำให้การเล่นเราดีขึ้น
เจอกันคลิปหน้าพูด
เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย จริงๆมันควรจบตั้งแต่เมื่อกี้แหละ
ติดตามด้วยพี่น้องประชาชน กูออกแล้วกูจะมีอะไรแดก